สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูวิธีการเลี้ยงไก่ด้วยแหนแดงนะคะ ซึ่งแหนแดงเราก็สั่งมาจาก แอป TikTok นะคะ ราคาก็อยู่ที่กิโลละ สามสิบ บาท ห้า กิโลก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเลี้ยงได้แค่ไก่นะคะ เลี้ยงปลาได้ด้วยนะ เนี่ยปลาที่เลี้ยงไว้นี่เป็นปลาทองแล้วก็ปลาขาว ไม่ได้ให้อาหารเลยนะ แต่ว่าเขากินอาหารจากแหนแดงค่ะ มาเราเอาแหนแดงไปให้ไก่กัน ก็จะใส่ไว้ในกระมัง จะให้กินสดหรือว่าจะผสมหัวอาหารหรือผสมเศษอาหารอื่นๆก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าแหนแดงเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงค่ะนะคะ ก็สามารถลดต้นทุนการเลี้ยงไก่ให้ผู้ที่เลี้ยงไก่ได้ หรือจะใช้เป็นอาหารเสริมของฟาร์มไก่ของเราก็ได้นะคะ นี่มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเขาก็มากินแล้วนะคะ เห็นไหมก็เลี้ยงง่ายๆนะคะ อันนี้ กระมังที่เห็นอยู่นี้เป็นกระมังน้ำนะคะ ที่เราเอาไว้ให้ไก่กินนะคะ ก็สามารถที่จะเอาแหนแดงมาวางไว้บนกระมังเดี๋ยวเขาก็มากินเอง เพราะไก่ที่เราเลี้ยงไว้จะกินทั้งหัวอาหาร เศษอาหารแล้วก็กินพวกพืชต่างๆ เศษผักที่เรากินเหลือก็สามารถเอาให้ไก่ได้ แต่ถ้าเป็นผักที่ชอบมากที่สุดเห็นจะเป็นใบตองกล้วยค่ะ เพราะว่าโน้มลงทีไรเกลี้ยงต้นทุกที หรือลำต้นของกล้วยก็อย่าทิ้งนะคะ เอามาหั่นๆแล้วก็ผสมหัวอาหารเอาไว้ให้ไก่กินได้นะ